แต่บางคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีความฝันเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ครบพร้อมทุกอย่างเราอยากให้เขามองตัวเองยังไงบ้างหรือว่าใช้ชีวิตยังไงบ้าง
คือพี่ว่าถ้าเรามีความฝันแล้วเรารักมันจริงๆอ่ะ
อืม
พี่ว่าเราจะอยู่กับมันได้โดยที่ แม้ว่าวันนี้เรายังไม่ได้เข้าใกล้มันอ่ะแต่เราจะยังคงวนเวียนไม่ไปไหนแค่นึกออกใช่ไหม
อืม อืมพูดเหมือนผีเลย
<laughs> ไม่นึกในใจตอนแรกนึกในใจเหมือนหมาเลยว่ะเหมือนหมาที่อยู่รอบเจ้าของไม่แต่หมายถึงว่าถ้าใจเรามันรักแล้วมันใฝ่มันฝักใฝ่กับอะไรอ่ะเราจะวนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม อืม
แล้วสักวันน่ะไม่รู้สำหรับพี่นะ
ครับ
เหมือนอาจจะกดแรงดึงดูดเลยก็ตามมันจะได้ทำเองพอมันมีโอกาสอันอื่นมาซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ใช่
ครับ
สิ่งที่พี่ทำอยากทำอย่างแรกอ่ะ
อืม
พี่ก็เลือกที่จะทำ
อืม
ด้วยข้อจำกัดว่าต้องเลี้ยงชีพหรือต้องอะไรก็ตามแต่สุดท้ายอ่ะ สิ่งนั้นน่ะมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่มันค่อยๆต่อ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 แล้ว
อืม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 
มันเป็นภาพใหญ่อ่ะแล้วสุดท้ายมันอ๋อมันเป็นเช่นนี้นี่เอง
ครับ มันอยู่ตรงนั้นแหละมันอาจจะยังไม่ได้ทำแต่ถ้าเกิดเราทำจุดอื่นไปก่อน สุดท้ายมันจะมีการเชื่อมโยงของจุดแล้วไปถึงตรงนั้นก็ได้
ใช่นะมันจะมาหาเองแบบงงอ่ะแบบว่า
ใช่ไหม เออมาได้ไงนะ